สวัสดีค่ะ กรมข่าวทหารเรือขอเสนอการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ที่สำคัญดังนี้ กองทัพเรือปากีสถานขึ้นระวางประจำการเรือตรวจการไกลฝั่ง PNS Yamama อย่างเป็นทางการ กองทัพเรือปากีสถานทำพิธีขึ้นระวางประจำการอย่างเป็นทางการให้แก่เรือตรวจการไกลฝั่ง PNS Yamama ซึ่งเป็นเรือตรวจการไกลฝั่งชั้นยามุก ชุดที่ 2 ลำที่ 2 ต่อโดยอู่ต่อเรือดาเมนชิปยาร์ดกาลาตี ของบริษัทดาเมนของเนเธอร์แลนด์ในโรมาเนีย โดยพิธีจัดขึ้นณฐานทัพเรือจินนา เมืองกวาดา จังหวัดบาโลจิสถาน เมื่อ 14 เมษายน 68 ทั้งนี้เมื่อปี 2560 กระทรวงกลาโหมปากีสถาน ลงนามจัดหาเรือตรวจการไกลฝั่งชั้นยามุกจำนวน 4 ลำจากบริษัทดาเมน แบ่งการต่อออกเป็น 2 ชุด ชุดละ 2 ลำ โดยชุดแรกมีเรือตรวจการไกลฝั่ง OPV 1900 เป็นต้นแบบ ขึ้นระวางประจำการแล้วเมื่อปี 2563 ส่วนชุดที่ 2 มีเรือตรวจการไกลฝั่ง OPV 2600 เป็นต้นแบบ ลำแรกขึ้นระวางประจำการแล้ว เมื่อกันยายน 67 ระบบอาวุธที่ติดตั้งบนเรือมีทั้งที่พัฒนาและผลิตเองในปากีสถาน และผลิตโดยบริษัทของตุรกีและสหรัฐ กองทัพสหรัฐและกองทัพเกาหลีใต้ทำการซ้อมรบร่วมทางอากาศบริเวณคาบสมุทรเกาหลี เมื่อ 15 เมษายน 68 มีรายงานว่ากองทัพสหรัฐและกองทัพเกาหลีใต้ทำการซ้อมรบร่วมทางอากาศบริเวณน่านฟ้าเหนือคาบสมุทรเกาหลี โดยอากาศยานที่เข้าร่วมประกอบด้วย เครื่องบิน F-16 และเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ B-1B ของกองทัพอากาศสหรัฐ เครื่องบิน F-35A และเครื่องบิน F-16 ของกองทัพอากาศเกาหลีใต้ โดยเป็นการซ้อมรบร่วมทางอากาศระหว่างสหรัฐและเกาหลีใต้ครั้งที่ 2 ในปี 2568 โดยครั้งแรกมีขึ้นเมื่อ 20 กุมภาพันธ์ 68 ด้านกระทรวงกลาโหมเกาหลีเหนือออกแถลงการประณามการซ้อมรบร่วมทางอากาศระหว่างสหรัฐและเกาหลีใต้ในครั้งนี้ ว่าเป็นการใช้กำลังโดยไม่จำเป็นและขาดความรอบคอบ ตลอดจนเป็นการกระทำที่ยั่วยุอย่างร้ายแรง ส่งผลให้สถานการณ์บริเวณคาบสมุทรเกาหลีทวีความตึงเครียด เรือ Liaowang-1 จะเพิ่มขีดความสามารถของจีนในการเฝ้าติดตามดาวเทียมทางทหาร และการยิงอาวุธปล่อยนำวิถีของสหรัฐ เมื่อ 14 เมษายน 68 มีรายงานการเผยแพร่ภาพถ่ายเรือ Space Tracking Ship รุ่นใหม่ชื่อ Liaowang-1 ผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ของจีน โดยเรือ Liaowang-1 มีระวางขับน้ำมากกว่า 30,000 ตัน ติดตั้งเรดาร์ตรวจการทางอากาศขนาดใหญ่ โดยจีนสามารถใช้เรือ Liaowang-1 เป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ทางทะเลในการเฝ้าระวังและติดตามการปฏิบัติการด้านอวกาศ และเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับจรวด ยานอวกาศและดาวเทียม ซึ่งไม่เหมือนสถานีเรดาร์ภาคพื้นดินที่มีข้อจำกัดทางภูมิศาสตร์ ทั้งนี้เรือ Liaowang-1 จะเพิ่มศักยภาพด้านการเฝ้าระวังและติดตามเป้าหมายด้านอวกาศ และการยิงอาวุธปล่อยนำวิถี ขีปนาวุธข้ามทวีป โดยเฉพาะชาติที่แสดงออกถึงความเป็นปรปักษ์ด้านความมั่นคงต่อจีนอย่างเช่นสหรัฐ ท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมข่าวทหารเรือ www.n2.navy.mi.th สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ